เรื่องนี้เป็นไงฮะจะบอกว่าต้องผิดต้อง challenge ตัวเองพอสมควร
ครับเรื่องนี้ รับบทเป็นอาคินครับในเรื่องมายาก็เป็นคนค่อนข้างดุดันนะครับเรื่องนี้ผมว่าผมน่าจะดุดันที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลย
อืม
แล้วก็ฉากที่เข้ากับนางเอกมันเมื่อก่อนมันอาจจะแบบไม่ได้แบบรุนแรงแต่เรื่องนี้รุนแรงนะฮะก็คือฉุดกระชากลากถูดูเป็นคนไม่ค่อยดีเลยนะฮะแต่ว่าในความที่ผมต้องรุนแรงขนาดนี้เพราะว่าเราต้องการเค้นจากนางเอกว่าต้องการอะไรจากครอบครัวเรากันแน่เขาพยายามเข้าหาเรามากๆนะครับเราก็เลย
อืม อืม
แสดงออกแบบนั้นนะฮะก็เป็นการท้าทายบทบาทพอสมควรเพราะว่าซีนอารมณ์ทั้งกับนางเอกทั้งกับตัวพ่อเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเป็นคนมีปม นะฮะ
บอกเราเรื่องการจะต้อง up level ขึ้นมาเยอะมากสำหรับตัวเอง
คือมันต้อง boost พลังตัวเองอ่ะเพราะว่าเราดุดันมากในเรื่องเราจะเป็นคนที่แบบ โมโหคนอื่นตลอดเวลา
อืม
นะจะปกติไม่ใช่คนขี้โมโหนะครับแต่ว่าแบบก็เลยต้อง up level up พลังตัวเองขึ้นมา
ไม่เคยเล่นตัวเองใน world นี้มาก่อนเลย
มันรุนแรงมาก
อืม
จนเหนื่อยนะฮะแต่ว่าถือว่าท้าทายแล้วกันนะครับ
อืม ไปถึง
รอรับแรงกระแทกยังไงบ้างคะถ้าสมมติละคร on air
คือแรงกระแทกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น ซีนแซ่บๆมากกว่า
อืม
ที่มันจะมากระแทกนะครับเพราะมันก็ค่อนข้างดุเดือดถ้าเทียบกับละครไทยที่ผ่านๆมาผมว่าเรื่องนี้
อ่า
รุนแรงพอสมควรเลยนะครับ
อืม ซีนแซ่บๆคือยังไงครับมันยากมันมีความ
เอาเป็นว่าผมว่ามันแซ่บถึงขั้นน้องๆซีรีส์วายเลยอ่ะ
อืม
ประมาณนั้น
เป็นลักษณะ NC ไม่ใช่ love scene เลย
ไป NC เลย
เออ
ครับผมใช่
มากกว่าจูบแน่นอนใช่ไหม
มากกว่าจูบแน่นอน
เออ
ครับ
มันเป็นครั้งแรกมาที่สุดเขาเล่นระดับนี้
ใช่เป็นครั้งแรกที่ผมต้องขออนุญาตน้องปันปันนะฮะว่าแบบโอ๊ยผมจะต้องถือเนื้อต้องตัวขนาดนี้นะครับขออนุญาตพ่อแม่เขาด้วย
เออ
ครับรู้จักน้องอยู่แล้ว
เออฮะ
ก็เลยเล่นสบายหน่อย
อืม
ครับ
ในเรื่องของการแสดงเรานัดแนะกันยังไง ในเรื่องของการแสดงเรานัดแนะกับน้องยังไงครับเพราะว่ามันอาจจะต้องมีการคิวเคิร์นั่นโน่นนี่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือปันปันเราสนิทกันมากๆอยู่แล้วนะเพื่อนกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการที่แบบ
อืม
ความสบายเวลาอยู่ด้วยกันมันสบายอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้ยากมันตรงนั้นสักเท่าไหร่แต่ว่าที่ต้องโฟกัสมากๆก็คือเรื่องการแสดงเพราะว่าปกติเราจะคุยเล่นแบบเฮฮาตลอดแต่ว่าเรื่องนี้ต้องมาเชือดเฉือนกันเขาก็ไม่ยอมเราเราก็ไม่ยอมเขา
อืม อืม อืม
มันก็จะมีความต้อง สู้
อืม
ต่อกันและกันนะครับ
อืม มันต้องมีการ blocking อะไรกันเยอะไหมฮะว่าเอ้ยไปถึงระดับไหนถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือ blocking เยอะมากเพราะว่าซีนแต่ละซีนเนี่ยเป็นซีนยาว
อืม
แล้วมันไม่ใช่ยาวแบบคุยเล่นๆมันทะเลาะกันมันเหวี่ยงกันมันโอ้โหคือการมันต้องจำ blocking ให้เป๊ะด้วยแล้วก็ในฉากเนี่ยคือบทก็เยอะอารมณ์ก็รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านมาอย่างดีครับ
อืม เห็นบอกว่ามีการผิดพลาดกันบ่อยกันบ้างเหมือนกันในการแต่ละ
คือมันรุนแรงอ่ะมันกระชากไปกระชากมานะครับมันก็มีรอยเล็บบ้างนิดๆหน่อยๆมีตบพลาดบ้างก็แต่ก็มันก็อยู่ในบทบาทเนาะครับ
อืม
แล้วตามเนื้อตามตัวเหรอคะพี่
ผมมาโดนเขาตบเนี่ย
เออ
โดนเขาต
แล้วก็ตอบเหรอ
บจริงด้วย
ตอบจริงด้วยเหรอ
เพราะว่ามันเป็นฉากที่แบบมันไวทุกอย่างมันไวมากมันก็เลยบางทีการกัด
อืม
ระยะมืออาจจะยากหน่อยนะครับผมเข้าใจได้
มือหนักไหมคะพี่ปัน
ไม่ครับขออีกข้างแล้วกัน
เออ
อ่า
เอาอีกตบเลย
เออ
อ่ะย้อนไป love scene เราขออนุญาตตัวปันปันแล้วส่วนตัวเราต้องขออนุญาตคนข้างตัวเราด้วยไหมคะ
ขอใครครับ
เออ
ขออนุญาต
ขอพ่อแม่เหรอ
อ่า
เออไม่มีของอ่ะ
ยังไง
เราเป็นนักแสดง professional นะฮะ
อ่า
เออ
ก็คือเป็นเรื่องการทำงาน
นั่นแหละครับ เรื่องการทำงานครับเป็นเรื่องการทำงานใช่
อืม
เล่าให้เขาฟังไหม
ใครครับ
เล่าให้ฟังไหมคนใกล้ตัวเรานี่แหละ
คนสนิท
ครอบครัวคนสนิท
อ่า
ผมก็เล่าเรื่องชีวิตผมให้คนสนิทสนิทฟังทุกคนแหละครับ
อ่า
อื ม
หมดทุกคนเลยเหรอ
คนทุกคนครับพ่อแม่เพื่อนสนิท
อ๋อ
อ่า
นะครับแมว
อ่าเราไปเรื่อยเลยนะเรานะ
เออ
ก็คือสบายใจได้เป็นถือเป็นการทำงานอย่างนี้เนาะ
ครับเราเป็นนักแสดง professional เราก็ต้องทำหน้าที่อย่างดีที่สุดครับ
อืมอย่างเพื่อนสนิทของเราได้มีไม่เข้าใจไหมหรือว่าเขามีทักตวงติงอะไรอย่างนี้ไหม
ทุกคนเข้าใจครับ
อืม โอเคค่ะพี่สน
เอางี้เขาก็จะบอกว่าไม่มีใครไม่เข้าใจ
อ่า
คนที่รักผมเข้าใจผมหมดนะครับ
อ่า
อืมแต่ว่าเรื่องการแสดงก็ไม่มีปัญหาทุกคนสนับสนุนทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่ครับผม
มีถ่ายฉากแบบ love scene ให้เขาดู
คุณย่าอาจจะไม่ค่อยชอบแบบนั้น
อ่า
แต่ก็ที่เหลือไม่มีปัญหาอะไร
ใครนะคะคุณย่า
คุณย่า
คุณย่า
ยาก
เขา
อาจจะห่วงอยู่
เขาจะติยังไงบ้างคะ
เขาจะชอบให้เราเป็นคุณชาย
อ๋
อ่า
นะเป็นคนดีเรามาเล่น
อ
อ่า
รุนแรงว่าไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ
อ่า อ่า
อืม
ไม่ชอบให้เห็นความก้าวร้าวของเรา
ดูร้ายไปใช่ไหม
เออเหรอ
ใช่ใช่
แล้วเราต้องบอกกับเขายังไงบ้างคะว่ามันเป็นบทบาทนะอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้
บอกแหม มายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวก็มีละครที่เล่นเป็นคนดีให้มาได้ดูนะแต่ว่าเรื่องนี้ผมขอแล้วกัน
เออ เร็วๆนี้มีใช่ไหมคะแบบคนดีบทบาทคนดี
มี คิดว่ามีนะครับคิดว่า
แสดงว่าเรื่องนี้ต้องห้ามมาดู
ติดต่อ ก็มีท้าบทามมาเรื่อย
เรื่องนี้ต้องห้ามดู
ห้าม ห้ามอาม่า
ห้ามอาม่า
ๆเรื่อง
ห้าม
ดู
นี้เหรอเรื่องนี้ไม่ต้องดูเอ้ย
มาดู อ่า
ทุกคนต้องดูแต่ว่า
อ่าแต่
เออ
แค่
อาม่า
อาม่าไม่ต้องดู
ดูเออ
ก็คืออาม่าเป็น
ครับ
FC อันดับหนึ่งของเราเลยไหมคะ
อาม่าเหรอครับ
เออ
แน่นอนเขาก็ภูมิใจในตัวหลานเนาะเมื่อก่อนก็เป็นคุณชายเป็นท่านชายเป็นเจ้ามาตลอดนะฮะตอนนี้ก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะเริ่ม dark ลงเรื่อยๆนะฮะ
เออ เออ เออ
อืม
นะ
ทีนี้เรื่องการทำงานผมต้อง challenge ตัวเองไปเรื่อยๆขนาด
คือมันก็เป็นการคิดบทบาทตามอายุด้วยนะครับแล้วเรามีประสบการณ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นงานที่มาถึงเราเนี่ยก็จะเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือมากขึ้น
อืม
ต้องใช้อารมณ์มากขึ้นนะครับซึ่งก็ถือว่าท้าทายและกันสนุกผมได้เห็นมุมมองเห็นอารมณ์ใหม่ๆของตัวเองเห็น limit ของตัวเองที่แบบเฮ้ยเราอยากจะทะลุมากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีกมันสนุกกับการแสดงแล้วตอนนี้
อืม คือตอนนี้ยังมีงานละครเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับตัวเอง
ก็มีมาเรื่อยๆครับแต่ว่าผมก็ต้อง เลือกด้วยนะครับ
ในขณะที่หลายๆคนมีกลัวผลกระทบเรื่องของดาราในวงการไม่มีงานแสดงอะไรเงี้ยแต่ส่วนเองยังมีงานมาต่อเนื่อง
คือผมรู้สึกว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองเราเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพนะครับ งานที่คุณภาพเขาต้องใช้นักแสดงคุณภาพ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมก็เลยพยายามจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะ
หรือว่าเราปลีกตัวมาเล่นของละครแพลตฟอร์มบ้างอะไรบ้างมาเลยไม่มีผลกระทบว่าละครช่องที่แบบว่ามันถูกผลิตน้อยลง
ครับ
ดาราตกงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือผมเป็นฟรีแลนซ์เนาะทุกวันนี้ก็เลยรับได้กับทุกทั้งซีรีส์ทั้งหนังใดๆได้หมดเลย
อืม อ่าฮะ ส่วนตัวมันมีผลกระทบบ้างไหมสุเอาจริงๆในเรื่องของการทำงานตอน
ผลกระทบไหมคือก็ต้องพูดตรงๆว่างานน้อยลง
อืม
นะครับแต่ว่าเราไม่ได้กังวลเรื่องนั้น เราอะคือด้วยความที่ว่าผมตอนนี้ผมมีธุรกิจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสผมก็คือการแสดงเรื่องที่ผมอยากจะ
อืม
โชว์ของจริงๆอยากจะเล่นจริงๆนะครับแล้วก็ทั้งธุรกิจที่เราผมค่อนข้างโฟกัสมากๆนะครับ
อืม อ่า อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ขายโปรตีนไข่ขาว
อืม
นะครับแบรนด์ชื่อว่าเอกกี้
อืม
ก็กำลังขายดีใน TikTok Shopee Lazada เลยนะครับก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่
อืม อืม
กินนมวัวไม่ได้แพ้เวย์แพ้ซอยนะฮะ ครับผม
จริงๆเรามีธุรกิจหลายตัวตอนนี้ธุรกิจหลักๆคือตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับโปรตีนไข่ขาวครับ
อืม
ใช่แล้ว
พี่สนครับขออนุญาตถามเรื่องของซีรีส์หรือว่าเรื่องของงานแสดงมีอะไรที่เราอยากจะลองทำอย่างเงี้ยเช่นซีรีส์วายภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันก็บางคนก็เปลี่ยน
อืม
ก็มีบ้างใช่ไหม
ที่อะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงซีรีส์วายเนี่ยผมยังไม่ได้มีประสบการณ์เนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้ามันมีโอกาสถ้ามีบทที่ดีบทที่ท้าทายเราอะคือผมก็ไม่ได้เกี่ยงนะครับ
อืม
พี่ชอตมีหลายเรื่องค่ะขอสักเรื่อง
มีหลายเรื่องใช่ไหม
เออลองไหม
ครับผมเดี๋ยวไปคุยกับแกหลังบ้านนะฮะ
เออ
เพราะว่าบางคนก็จะคิดว่าซีรีส์วายก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าซีรีส์ชายรักชายก็อีกส่วนหนึ่งพี่สนมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เออ
ต่างไงครับ
เพราะว่าซีรีส์วายก็จะมี นำเสนอคู่วายความเป็นจิ้นแล้วว่าชายรักชายคือความรักอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในซีรีส์หรือว่าในละครปกติอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวละครมันต่างอย่างที่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นซีรีส์เกย์ซีรีส์ว่าชายรักชายมันจะลักษณะเกย์อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอชายชายเขาจะไม่ได้คิดว่าเป็น
อ่า
มันคือชายกัน
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายชายกับชายเลยไม่ได้คิดว่าเป็นคู่เกย์เดี๋ยวเอาว่า
แต่คนที่เป็นเกย์จริงๆเขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นเกย์ป่ะ
ใช่เออประมาณนั้น
ผมไม่แน่ใจครับผมแยกไม่ออก
เนี่ย ใช่เออ เออ
แล้วก็เปิดกว้างในเรื่องนี้ถูกไหม
ก็เปิดกว้างนะฮะผมว่ามัน เวลา คือเคยคิดเหมือนกันว่าถ้าตัวเองต้องไปเล่นชายรักชายหรือว่าซีรีส์วายนะ ก็มันก็คือ จิตวิญญาณเรากับจิตวิญญาณของนักแสดงคนหนึ่งเล่นด้วยกัน
อืม
รูปลักษณ์ภายนอกนั่นมันก็อีกเรื่องหนึ่งแหละ
อืม
เออ
นะเรามองข้ามเพศสภาพไปแล้ว
อืม
อืม
ครับ
อืม
มีคนติดต่อมองไม่เอาจริงๆเรื่องซีรีส์วาย
มันก็มีแต่ว่าอาจจะบทบาทอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับ
อืม
อืมต้องดูเรื่องคิวด้วยใช่ไหมครับ
ดูเรื่องคิวด้วยใช่
อืม แต่เคมีคือส่วนนี้คือได้เลยนะซีรีส์วายอ่ะเออ
ได้นะครับ คิดว่าถ้าผมเล่นจะมีคนรอดูไหม
ดู
ดู
จริงเหรอ
เออเอออยาก
จะดีใช่ไหม
ดี
ดู
อะไรคนรอดู
อายุยังไม่เกินใช่ไหม
ดี
นะครับ
หนูเนี่ยดู
ต้องรอเลย
เก็บไว้เป็นข้อมูล
เออ
เออ
ไม่สิรอดูอยู่
โอเคขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับครับ
ับ
ส่งภาพนิ่งฝั่งนี้หน่อยนะคะ
อันนี้
หนึ่งสองสาม